โอ้ยพี่น้ำฉันหิวจะแย่อยู่แล้วอ่ะไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวัน ร้อนก็ร้อน
อดทนหน่อยนะไอเดีย มีเงินอยู่แค่ยี่สิบบาทอะ เฮ้ยตรงนั้นมีร้านข้าวแกงด้วยป่ะลองไปถามเขาดู
ใครเนี่ยไม่คุ้นหน้าเลย
หิวน้ำอ่ะพี่น้ำอากาศมันร้อนอ่ะ
ทำไงดีอะ
ไอเด็กคนนี้อีกแล้วจะแจ้งตำรวจจริงๆนะหลายครั้งแล้วเห็นไหม พวกเธอสองคนมีอะไรหรือเปล่าด้อมด้อมมองมองที่ร้านฉันตั้งแต่เช้าแล้วฮะ
ฉันสองคนมีเงินอยู่ยี่สิบบาทนะจ๊ะ พอจะมีอะไรที่สามารถกินกันได้สองคนไหมจ๊ะ
ยี่สิบมันจะไปพออะไรข้าวแล้วฉันเนี่ยจานละสี่สิบและตั้งแต่พวกเธอสองคนมาเห็นไหมร้านฉันไม่มีลูกค้าเลยลูกค้าเขารังเกียจพวกเธอเนี่ยสกปรกมอมแมมโสโครกไปเลยนะไปไปสิ
พี่น้ำฉันปวดท้องหิวข้าว
อดทนหน่อยนะ เงินเรามีไม่พอ
มาแล้วค่ะร้อนๆเลยค่ะทานให้อร่อยนะคะ
น้องคะ น้องคะ
ว่าไงคะขออีกจานเหรอคะ
สองคนหน้าร้านนั้นเป็นใครเหรอคะแล้วเขามารออะไรอะคะ
สงสัยจะเป็นพวกตีเนียนมาขอกินฟรีนะคะฉันเห็นมันด้อมด้อมมองมองที่ร้านฉันตั้งแต่เช้าแล้วถ้าคุณลูกค้ารำคาญเดี๋ยวฉันไปไล่ให้เลยค่ะนี่ พวกเธอสองคนมาอะไรกันนักกันหนาเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วบอกว่าอย่ามาขวางหน้าร้านฉันลูกค้าฉันรังเกียจพวกเธอดูแต่งตัวสิบอกตั้งแต่เช้านะ
ฉันขอโทษด้วยนะจ๊ะ คือฉันกับน้องหิวข้าวมากๆเลยนะจ๊ะแต่มีเงินแค่ยี่สิบบาท สามารถซื้ออะไรในร้านกินกันสองคนได้ไหมจ๊ะ
หิวข้าวแล้วมีเงินแค่ยี่สิบฉันบอกแล้วไงข้าวแกงร้านฉันจานสี่สิบสองคนก็ต้องแปดสิบยี่สิบมันจะไปพออะไรฮะ
แต่ว่าพวกเราสองคนไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะจ๊ะ ยี่สิบบาท ขอแค่ข้าวราดมากับน้ำแกงก็ได้จ้ะ
แกรู้ไหมว่าต้นทุนร้านฉันมันเท่าไหร่ยี่สิบมันไม่พอบอกตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยไปเลยนะ ไป ไป หงุดหงิดตั้งแต่เช้า ฉันไล่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณพี่
น้องคะ เดี๋ยวพี่สั่งข้าวราดแกงสองจานค่ะ
โหวันนี้เบิ้ลสองจานเลยเหรอคะคุณพี่
ไม่ใช่หรอกค่ะ พี่จะสั่งให้สองคนนั้นน่ะ
ฮะสองคนนั้นเหรอคะ
ค่ะ ไปตักให้เลยค่ะ น้อง น้อง
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หิวข้าวใช่ไหมจ๊ะ
หิวค่ะหิว
ใช่จ้ะ
ฉันสั่งข้าวให้แล้วนะ คนละจาน
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณจ้า จะได้กินข้าวแล้วพี่น้ำ
มานะยืนรอดีๆ
อ่ะได้แล้วมาเอาสิ
ค่อยกิน
อืมอืม
เดี๋ยวก็ติดคอหรอก
นี่ ทำไมมานั่งกินตรงนี้ล่ะ ทำไมไม่ไปนั่งบนโต๊ะดีๆ
ฮะ ฉันนั่งตรงนี้ประจำเลยจ้ะไม่เป็นไร
ฉันสองคนน่ะแต่งตัวมอมแมมสกปรกจ้ะไม่กล้าเข้าไปนั่งในร้านเขาหรอกกลัวทำลูกค้าเขาหนีนะจ๊ะ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น ตามฉันไปนั่งที่โต๊ะดีๆ ลุก มานี่ นั่งสิ นั่งเลย นั่งตรงนี้แหละ กินเลย กินเลย ไม่ต้องกลัวอะไร นั่งกินเลย เอาเลย กินเลย กินเลย น้องขอน้ำด้วยจ้ะ โอ้ย ตายตายตาย เอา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 เธอเอา
ขอบคุณค่ะ
เอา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 ระวังติดคอ ไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วเนี่ย
สามสี่วันแล้วจ้ะ
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวหลังจากที่พวกเธอกินเสร็จแล้วอ่ะ ฉันจะสั่งแกงใส่ถุงกลับบ้านให้สักสามสี่ถุงนะ
เฮ้ยพี่น้ำจะมีข้าวกินทุกวันแล้ว ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ คุณน้าเนี่ยฉันเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆเลยจ้ะ
ฉันขอให้คุณน้าเจริญเจริญนะจ๊ะ มีตังค์ใช้เยอะๆเลยจ้ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
น้องคะ เออน้องคะ เดี๋ยวช่วยตักแกงใส่ถุงให้สองคนนี้สักสี่ถุงนะคะ
สี่ถุงเลยเหรอคะ ทำไมต้องให้เขาสองคนนะคะ
ก็น้องเห็นไหมล่ะว่าเขากำลังลำบากอยู่อ่ะ เราก็แค่ช่วยเหลือเขาก็เท่านั้นเองค่ะ
คุณพี่นี่เป็นคนที่มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์จริงๆค่ะ ฉันละนับถือพี่จริงๆเลยค่ะ
คนเราอะนะคะ เมื่อถึงคราวลำบากอ่ะ ก็อยากได้รับความช่วยเหลือ และความเห็นอกเห็นใจจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทั้งนั้นล่ะค่ะ อย่ารีรอที่จะให้ความช่วยเหลือกับคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก การเป็นผู้ให้อ่ะ มันย่อมดีกว่าการเป็นผู้รับเสมอนะคะ ไปตักแกงให้เขาด้วยค่ะ
งั้นเอางี้นะ ต่อไปนี้ถ้าพวกเงินไม่มีเงินหรือว่าเงินไม่พอ ฉันจะคิดแค่จานละยี่สิบนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ฉันสองคนอะต้องขอขอบคุณคุณน้ามากๆเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เราทุกคนน่ะล้วนมีศักดิ์ศรีในตัวเองทั้งนั้น อย่าดูถูกตัวเอง ให้เกียรติตัวเองก่อน แล้วคนอื่นเขาจะให้เกียรติเราเอง
จ้ะ
พาแม่มาดูที่นาเราทำไมอ่ะลูก
แม่ก็พวกหนูเป็นห่วงแม่อะดูสินาตั้งกว้างแม่ต้องมาทำนาอีกอะอายุก็เยอะแล้วอะเป็นห่วง
อาย แม่ได้ทำนาที่ไหนแล้วลูก ที่ดินที่นาส่วนใหญ่ของเราอ่ะ ก็ให้เขาเช่าทั้งนั้นแหละ แม่ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย
แม่ ตอนเนี้ยที่นาผืนเนี้ยราคากำลังขึ้น นี่ถ้าเราขายนะ รวยเละเลยนะแม่
โอ๊ย ไม่เอาหรอกฟุก ที่ดินผืนเนี้ย มันเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย จะมาขายในรุ่นแม่ได้ยังไง แม่ไม่เอาหรอก แม่ไม่ขาย
แต่แม่
พี่ฟุก
แม่เหนื่อยแล้ว พาแม่กลับบ้านเลย
ไปพาแม่กลับบ้านเถอะ
ไป
แม่ถ้าฉันถูกหวยนะจะพาแม่ไปเที่ยวรอบโลกเลยนะพี่เนาะ
ใช่
ไม่เอาหรอก เดินไม่ไหว
เอ้า เดี๋ยวอุ้ม
แหม ลมอะไรหอบพี่มาถึงบ้านฉันเนี่ย ครั้งล่าสุดก็มาขอยืมเงินแม่ไปที่ขายข้าวได้ แล้วก็หายไปเป็นปี ไม่เห็นโผล่หน้ามาสักที
โอ้ยผู้ฉันสองคนก็คิดถึงแม่เป็นเหมือนกันนี่เนาะพี่ฟุกนะ
ใช่ ไม่ได้เจอแม่ตั้งนานนะ ก็คิดถึงเป็นธรรมดา
หรอ คิดถึงจริงแล้วทำไมไม่พาแม่ไปอยู่ด้วยล่ะ รู้ไหมว่าแม่เขาคิดถึงพี่นะ คิดถึงมากมาก
น้ำพี่อะทำงานไม่เป็นเวลาบางวันก็เลิกดึกถ้าเอาแม่ไปอยู่ด้วยอะไม่สะดวกหรอก
ส่วนพี่นะ ลูกๆวัยกำลังซนเลยอะเสียงดังทั้งวัน แม่ไม่ได้พักผ่อนกันพอดี
ไม่ใช่ว่าจะมาขอยืมเงินแม่อีกแล้วสิ
โอ้ย เอาละเอาละเอาละ นานๆพี่เขาจะมาทีเลิกทะเลาะกันได้แล้วน้ำพอเถอะ โอ้
แม่คะเดี๋ยวหนูต้องขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีว่ามีงานด่วนเข้ามาค่ะ
ลืมไปเลยว่าต้องไปรับลูกเหมือนกันนะ
งั้นมาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะไม่ใช่มาเยี่ยมแม่ทีนึงแล้วก็หายไปเป็นปีๆเลยอ่ะแม่ก็คิดถึงนะลูก
โอ้ยมาเยี่ยมบ่อยๆนะคะไปก่อนนะคะ
งั้นลาแล้วนะครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้น้ำอะไรของแกอ่ะนานๆพี่เขาจะมาทีเนี่ยไม่หาเรื่องทะเลาะกับเขาจะได้ไหมเนี่ยฮะ
ช่างเถอะนะแม่ แล้วแม่ไปไหนมาเนี่ย
อ๋อ พี่อายกับพี่ฟุกอ่ะเขาพาแม่ไปดูที่นาของเราพี่อายมันคงเป็นห่วงแม่มันบอกแม่ว่าให้แม่เลิกทำนาเถอะมันกลัวแม่เหนื่อยแม่ก็เลยบอกมันว่าแม่ไม่ได้ทำนาให้เขาเช่าเห็นฟลุกมันบอกว่าที่นาเรานะน้ำถ้าขายอ่ะได้เงินเยอะรวยเละเลยนะแต่แม่ไม่ขายหรอกที่มรดกปู่ย่าตายาย ขายได้ไงอ่ะโว้ยไม่เอาหรอก
ดีแล้วล่ะจ้ะแม่ เป็นห่วงจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมอีลูกคนนี้
น้ำจ้ะแม่ เป็นอะไรเนี่ย ทำไมหน้าเศร้าเลย
น้ำ พี่ๆเขาไม่โทรหาแม่มาเป็นเดือนแล้วอ่ะ แกโทรหาเขาให้แม่หน่อยสิแม่อยากคุยกับเขาว่า นะ
ไม่เอาอ่ะแม่ แม่จะไปโทรหาเขาทำไมเนี่ย ถ้าเขาคิดถึงเขาต้องโทรมาสิ แม่เป็นแม่นะ
แกอิจฉาพวกพี่ๆแกใช่ไหมที่เขาอ่ะมีงานมีการทำดีอยู่ในเมืองอ่ะส่วนแกต้องมานั่งดูแลแม่เนี่ยฮะ แกอิจฉาเขาใช่ไหม
อ่ะอ่ะพอละ ไม่ต้องบ่นเล่า เดี๋ยวต่อสายให้ พี่ฟุกแล้วกันนะ
แค่เนี้ย
อ่ะ
ฟุก
ฮัลโหลว่าไงแม่
ฟุกอะลูกฟุกแม่คิดถึงฟุกจังเลยลูกทำไมไม่หาแม่เลยอะ
ตอนนี้ไม่สะดวกคุยอะแม่ ลูกเสียงดังมากเลย ไว้ค่อยโทรหานะ
เป็นไงล่ะ
โทรหาพี่อายหน่อยสิ
โอ้ยพอแล้วแม่ เป็นไง พี่ฟุกเขาไม่ว่างใช่ไหมล่ะ พี่ไอก็เหมือนกันนั่นแหละแต่เดี๋ยวถ้าเขาว่างเขาก็โทรมาเองอะแม่
นี่มันเอกสารอะไรกันนะลูก
แม่ที่ฉันสองคนอะหาประกันสุขภาพไว้ให้แม่อะ อายุก็มากขึ้นแล้วถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยมาเข้าโรงพยาบาลก็จะได้นอนโรงพยาบาลดีๆไง
ใช่แม่ เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลดีๆอะคืนละหลายหมื่นเลยนะแม่ ฉันน่ะอยากให้แม่นอนโรงพยาบาลดี
แต่ว่าค่าเบี้ยประกันมันต้องแพงแน่ๆเลยอะลูก
ไม่เป็นไรแม่ค่าเบี้ยประกันอะเดี๋ยวฉันสองคนจัดการเอง
อืมงั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาแว่นมาอ่านก่อนเนาะ
เอ้ย
เอ้ยแม่ไม่ต้องค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่
พวกหนูอะเช็คมาให้หมดแล้วอันเนี้ยประกันที่ดีที่สุดในประเทศเลยนะแม่ใช่ไหมพี่
เดี๋ยว ใช่
เอ้ยนี่ไม่เห็นใช่ไหมตรงนี้เลย
อ้าวน้ำ
แม่ นี่มันอะไรกันอะ
อ๋อพี่อายกับพี่ฟุกอะเขาทำประกันสุขภาพให้แม่เบี้ยประกันนะแพงเชียวน้ำสองคนนี้เขาเป็นห่วงว่าเวลาแม่เจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะจะได้นอนโรงพยาบาลดีๆลูก <laughs> น่ารักจริงๆเลยลูกแม่
ก็ดีแล้วดิแม่ ลูกกตัญญู
ดูมันพูด
อีลูกคนนี้ ขวางโลกจริงๆเลย
ช่างมันเถอะแม่ แม่คะ
หืม
หนูขอตัวกลับก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำธุระต่อ
ได้ลูก
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับด้วยคนนะครับแม่
อืม
ก็หน่อย
อื
กอดด้วย
ม ขอให้เจริญเจริญทั้งคู่เลยนะลูกนะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ ได้สักทีนะพี่เนาะ
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันอะ ในพี่สองคนบอกว่าทำประกันชีวิตให้แม่ไง นี่มันเอกสารยินยอมยกที่ดินนี่ ทำไมพี่สองคนเลวกันขนาดนี้ฮะ
น้ำแกอย่ามายุ่งได้ปะพวกฉันสองคนอะมีเรื่องต้องใช้เงินถ้าขืนรอแม่อะก็ไม่รู้ว่าแม่จะยกที่ดินให้เมื่อไหร่
ใช่อีกอย่างนะยังไงยังไงถ้าแม่ตายไปอะที่ดินทั้งหมดก็ตกเป็นของพวกเราอยู่ดีอะ แกไม่ต้องห่วงหรอกนะถ้าฉันขายที่ดินได้เมื่อไหร่เนี่ยฉันก็แบ่งให้แกเองอะ
พี่ฟุกพี่พูดจาแบบนี้ได้ยังไงอะฉันไม่คิดเลยนะว่าพี่สองคนจะอกตัญญูกับแม่ขนาดนี้พวกพี่รู้อะไรไหมว่าแม่คิดถึงพวกพี่มากแค่ไหนคิดถึงก่อนใครอีกรู้ไหม แต่แค่ดูแลแม่พี่สองคนยังไม่มาทำเลยอะ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าคนที่มันอกตัญญูต่อบุพการีมันไม่มีวันเจริญหรอก
นี่นะ แกไม่มีสิทธิ์มาด่าพวกฉันสองคนนะอ๋อหรือตลอดเวลาที่แกดูแลแม่อะแกก็หวังจะฮุบที่ดินเป็นของตัวเองใช่ไหมน้องเลว
พี่อาย ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าพี่จะมองฉันแบบเนี้ย ความคิดพี่นี่มันต่ำตมจริงๆ
อีกรอบดีไหม
ไปได้ เสียเวลาว่ะ จะคัดโฉนดไปให้นายหน้า
เอามานี่
แม่ แม่ แม่มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ แม่นั่งก่อน
ทำไมพี่แกถึงทำกับแม่แบบนี้ ทั้งที่แม่รักมันทั้งสองคน ทำไมถึงทำกับแม่แบบนี้ แม่มันไม่ดีตรงไหน
แม่อย่าพูดแบบนั้นสิ แม่ไม่เคยไม่ดีเลยแม่เลี้ยงดูหนูมาอย่างดีอ่ะแม่อย่าพูดแบบนั้นเลยนะ แม่มีน้ำอยู่แม่มีน้ำอยู่
น้ำ ทำไมป้าไก่แกเป็นแบบนี้อ่ะ
แม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่วันที่โดนพี่ๆหลอกให้เซ็นยกที่ดินนะพี่ปัง ไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินน้ำแล้วก็ไม่ยอมพูดคุยกับใครเลยอะ
แกคงเสียใจนั่นแหละ ที่ลูกๆทำแบบนี้กับแก ส่วนพี่เธอสองคนก็ไม่น่าทำแบบนี้เลย บาปกรรมชัดๆ
มันไม่มีวันได้ดีหรอกพี่ รอดูเถอะ
แกมาทำไม มีอะไร
พี่อาย ฉันก็ไม่ได้อยากจะมากวนพี่อายหรอกนะแต่ตอนนี้พี่อายรู้ไหมว่าแม่เราไม่สบายหนักมากเลยอะ แม่ตอมใจจนป่วยเลยนะพี่ พี่เอาโฉนดไปคืนแม่เถอะ
ฉันไม่คืน ฉันจะเอาไปขาย ฉันต้องการใช้เงิน จะเอาไปใช้หนี้ แกรู้ไหมตอนนี้ฉันเดือดร้อนมากเลยนะน้ำ
ขายแล้วพี่ พี่เอามาตั้งนานแล้วนะยังขายไม่ได้อีกเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะพี่อะไม่มีวันขายได้หรอกที่ดินที่กองมาจากพ่อจากแม่อะมันอาถรรพ์นะรู้ไหม
อาถรรพ์บ้าอาถรรพ์บออะไรของแกน้ำ ถ้าแกจะพูดแบบนี้นะ แกใส่หัวออกไปเลย ปากไม่เป็นสิริมงคลเลย
เออไม่ต้องมาไล่ไอ้บ้านคนโกงพ่อโกงแม่เนี่ยฉันก็ไม่ได้อยากมาเหยียบนักหรอกแล้วพี่คอยดูเลยนะว่าจุดจบของคนโกงพ่อแม่สุดท้ายมันจะเป็นยังไง
นี่คุณมาบ้านฉันได้ไงเนี่ย
อะไรกันเนี่ยมันบ้านของฉันแล้ว ในเมื่อเธอไม่มีปัญญามาจ่ายหนี้ บ้านหลังนี้มันก็ต้องกลายเป็นของฉันสิ ออกไปจากบ้านของฉันได้แล้วไป
แต่นี่มันบ้านฉันนะ
ไม่ต้องพูด อยากได้บ้านคืนก็เอาเงินมาจ่ายหนี้สิ ถ้าไม่มีก็ออกไปได้แล้วไป ไปสิ
แม่คะ แม่ หนูขอโทษนะคะ หนูสำนึกผิดแล้วค่ะแม่ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะแม่ โฉนดของแม่อะมันมีอาถรรพ์ ตั้งแต่หนูเอาไปอ่ะขายก็ไม่ได้ ชีวิตหนูกับพี่ฟุกก็ตกต่ำลงทุกวัน ตอนนี้พี่ฟุกก็อาการโคม่าหนัก ต้องรอปาฏิหาริย์อย่างเดียวค่ะ นอนเป็นเจ้าชายนิทรา หนูขอโทษนะคะแม่ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะแม่ หนูขอโทษนะคะ
แม่อโหสิกรรมให้ลูก กรรมที่ทำกับพ่อแม่มันหนักนักนะลูก แม่อโหสิกรรมให้ลูกทุกคนที่ทำกับแม่ แม่รักลูกทุกคนเท่ากันหมด สมบัติของแม่ก็ต้องตกเป็นของลูกสักวันหนึ่ง เพียงแค่ลูกอ่ะต้องรอเวลาแค่นั้นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาแม่ไปหาฟุกแล้วกัน แม่จะไปอโหสิกรรมให้ฟุก เพื่อจะทำให้ฟุกมันฟื้นขึ้นมาได้
แม่หนูขอโทษจริงๆนะคะแม่หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ขอโทษนะคะ
ไป พาแม่ไปหาฟุก